สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำที่เธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ามาแรงมากๆในตอนนี้สำหรับยูกิ เพ็ญผกานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนางเอกหมอลำที่คณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็น่าจะทราบกันดีว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำนะคะที่อายุน้อยที่สุดก็คืออายุเพียง 14 ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าความสามารถของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่ารอบด้านแล้วก็เป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับยูกิเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่แห่งวงการหมอลำที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างยอมรับในความสามารถ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะมีความสามารถที่รอบด้านจริงๆ ทั้งการลำซิ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นการร้องเพลงต่างๆ รวมทั้งการแสดงบนเวทีเนี่ยเธอก็สามารถทำออกมาได้ดีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มาพร้อมพรสวรรค์นะคะ ในด้านนี้จริงๆ รวมทั้งเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยชื่นชอบในสิ่งนี้มากจริงๆ แล้วก็ยังเดินทางตามหาความฝันนะคะ ในด้านของการเป็นหมอลำเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าความฝันของเธอเนี่ยนะคะก็เป็นจริงนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ยังจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จากที่เราเห็นกันเนี่ยเธอก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะ ก็เห็นถึงความสามารถของเธอนะคะที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งความสามารถของเธอนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยสำหรับงานนะคะเกี่ยวกับด้านของการถ่ายแบบนั่นเองสำหรับยูกิเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสถ่ายแบบเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นถ่ายแบบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะคะ เธอเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ดี เราเนี่ยนะคะก็จะเห็นถึง skill ในการโพสท่าของเธอนะคะ รวมทั้งรูปร่างของเธอนะคะ ที่มีการดูแลรูปร่างของตัวเองอยู่ตลอดเลย เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความเหมาะสมมากๆ แล้วภาพถ่ายแบบของเธอแต่ละภาพเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นถึงหลากหลายสไตล์ของเธอนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสวยในหลายๆมุมนะคะ รวมทั้งก็สามารถทำงานในด้านนี้ได้ดีจริงๆนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา แล้วก็แฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ต่างบอกว่าเธอเนี่ยนะคะก็เหมาะกับงานถ่ายแบบมากๆเลย เพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความสวยมากๆนะคะ รวมทั้งหุ่นของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหุ่นนางแบบเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนอายุ 14 ปีนะคะ ที่มีส่วนสูงที่สูงเร็วมากๆนะคะ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเธอจะสูงประมาณ 168 ถึง 169 เลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นนางแบบเลย ก็ถ้าเห็นเธอเนี่ยนะคะ มีการโพสต์ภาพที่เธอเนี่ยไปถ่ายแบบแฟนๆเนี่ยก็ต่างจะมาคอมเมนต์นะคะ พูดถึงเธอ รวมทั้งแบบว่าก็จะมีการพูดถึงนะคะ ว่าเธอเนี่ยก็เหมาะกับการประกวดนางงามมากๆ หลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็เชียร์ให้เธอไปประกวดนางงาม แต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เธอก็ยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ ก็ยังเด็กอยู่นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็หวังว่าอยากจะเห็นเธอเนี่ยนะคะ ไปในเวทีของการประกวดนางงามบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เหมาะสมในด้านนั้นจริงๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเห็นนะคะ รูปภาพของการถ่ายแบบของเธอเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามเธอได้นะคะ ทั้ง ในแฟนเพจของยูกิเองนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวเนี่ย เธอก็ได้มีการอัปเดตภาพต่างๆนะคะ ที่เธอเนี่ยได้ไปร่วมงาน แล้วก็ถือได้ว่าแต่ละรูปเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นสไตล์ของเธอที่แบบว่าโดดเด่นมากๆในแต่ละรูปนะคะ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของเธอมากๆด้วย ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงนะคะ อีกหนึ่งความสามารถของเธอที่ถือได้ว่าโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับงานด้านการถ่ายแบบนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานของคณะหมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะ ก็น่าจะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดต่อๆไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้คณะหมอลำเสียงวิหครวมทั้งยูกิเพ็ญผกากันด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เองนะคะก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะคะสำหรับรางวัลหมอลำดาวรุ่งหญิง ให้ยูกิเนี่ยนะคะได้ไปรับรางวัลกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมช่วยๆกันโหวตด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ